ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
맛있는 한국어
ชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลี ดำเนินรายการโดยอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์ ภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออก มหาวิทยาลัยศิลปากร
안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง 그동안 잘 지내셨어요? ในหนึ่งสัปดาห์ที่เราไม่ได้พบกันคุณผู้ฟังสบายดีใช่ไหมคะ รายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลี มาชินึนฮันกุกอในตอนนี้นะคะ ดำเนินรายการมาเป็นตอนที่เจ็ดแล้วนะคะ ชื่อตอนของเราในวันนี้ก็คือต้มยำกุ้งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนาระหว่างยันยงและเยบินเกี่ยวกับต้มยำกุ้งนั้นนะคะ ดิฉันขอทบทวนคำศัพท์ที่ได้ฝากให้คุณผู้ฟังได้จดจำกันในตอนที่แล้ว สี่คำด้วยกันนะคะ คำแรกค่ะ คือคำว่า อินกี อินกี หมายถึงความนิยมค่ะ คำที่สอง แอกุกชิม แอกุกชิม หมายถึงความรักชาติ คำที่สามค่ะ แคบัล แคบัล แปลว่า พัฒนาหรือคิดค้น คำสุดท้ายค่ะ คำว่า ชิแด ชิแด แปลว่า ยุคหรือสมัยค่ะ และสำหรับในชื่อตอนของเราที่มีชื่อว่า ต้มยำกุ้งในวันนี้นะคะ คุณยันยงและคุณเยบินจะสนทนากันว่าอย่างไรบ้าง เราจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนาของเรากันเลยค่ะ
다음 요리는 우리 똠얌꿍에 대해서 알아볼까요?
네, 좋아요.
똠얌꿍은 세계 요리 중에 손가락 안에 드는 태국 전통 요리라고 할 수 있어요. 똠얌꿍에서 똠을 끓이다, 얌은 새콤하다, 그리고 꿍은 새우를 뜻해요. 그래서 똠얌꿍은 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프라는 뜻을 가지고 있어요.
아, 그렇군요. 세계적으로 인정해주는 요리인데 왜 많은 한국 사람들이 똠얌꿍이 안 좋아하는 거죠?
똠얌꿍의 맛에서도 쓰고 시고 달고 짜고 매운 여러 가지 맛으로 음식이 화려해요. 이러한 여러 가지 맛 때문에 거부감을 가지는 한국 사람이 많이 있을 거예요. 특히 똠얌꿍에 들어있는 팍치나 레몬그라스와 같은 향신료 때문에 못 먹는 것 같아요. 물론 태국인 중에도 팍치를 못 먹는 사람들이 많아요. 그래서 한국 사람들이 맛있는 똠얌꿍을 먹고 싶다면 종업원한테 팍치와 레몬그라스를 미리 빼 달라고 하면 돼요.
아, 그런 방법이 있군요. เราจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนากันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
다음 요리는 우리 똠얌꿍에 대해서 알아볼까요?
네, 좋아요.
똠얌꿍은 세계 요리 중에 손가락 안에 드는 태국 전통 요리라고 할 수 있어요. 똠얌꿍에서 똠을 끓이다, 얌은 새콤하다, 그리고 꿍은 새우를 뜻해요. 그래서 똠얌꿍은 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프라는 뜻을 가지고 있어요.
아, 그렇군요. 세계적으로 인정해주는 요리인데 왜 많은 한국 사람들이 똠얌꿍이 안 좋아하는 거죠?
똠얌꿍의 맛에서도 쓰고 시고 달고 짜고 매운 여러 가지 맛으로 음식이 화려해요. 이러한 여러 가지 맛 때문에 거부감을 가지는 한국 사람이 많이 있을 거예요. 특히 똠얌꿍에 들어있는 팍치나 레몬그라스와 같은 향신료 때문에 못 먹는 것 같아요. 물론 태국인 중에도 팍치를 못 먹는 사람들이 많아요. 그래서 한국 사람들이 맛있는 똠얌꿍을 먹고 싶다면 종업원한테 팍치와 레몬그라스를 미리 빼 달라고 하면 돼요.
아, 그런 방법이 있군요. เป็นอย่างไรบ้างคะ บทสนทนาของเราเกี่ยวกับต้มยำกุ้งในวันนี้นะคะ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว คราวนี้เราจะมาฟังคำอธิบายในแต่ละประโยคของทั้งเยบินและยันยงนะคะ ว่าสนทนากันอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยประโยคของยันยงก่อนเลยค่ะ ยันยงพูดว่า 다음 요리는 우리 똠얌꿍에 대해서 알아볼까요? 다음 요리แปลว่าอาหารชนิดต่อไป อูรีแปลว่าพวกเราซึ่งในที่นี้คงหมายถึงยันยงและก็เยบินนะคะ ต้มยำกุ้งเอแทซอเกี่ยวกับต้มยำกุ้งอาราโพลกาโยมารู้จักกันไหม รวมทั้งประโยคจะได้ว่าต่อไปเรามาทำความรู้จักกับต้มยำกุ้งกันดีไหมครับ เยบินพูดว่าเนชวายโยเนชวายโยแปลว่าค่ะดีค่ะ ยันยงพูดต่อไปค่ะว่าต้มยำกุ้งเงินเซเกโยรีชุงเอ손가락 안에 드는 태국 전통 요리라고 할 수 있어요. ต้มยำกุ้งนั้นนะคะเซเกโยริชุงเงเซเกแปลว่าโลกโยริแปลว่าอาหารชุงเงในบรรดาในบรรดาอาหารของในโลกนี้นะคะซนการักอันเนซนการักแปลว่านิ้วมืออันเนแปลว่าในนะคะในนิ้วมือแทกุกชนทงโยรีหมายถึงอาหารประจำชาติของไทยราโกฮันซูอิซโยหมายถึงสามารถเรียกได้ว่านะคะแปลทั้งประโยคก็จะได้ว่าต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติไทยซึ่งนับได้ว่าเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากในบรรดาอาหารในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะคะต้มยำกุ้งเอซอต้มมึน끓이다 얌은 새콤하다 그리고 꿍은 새우를 뜻해요. ต้มยำกุ้งเอซอก็คือในคำว่าต้มยำกุ้งนั้นต้มนั้นภาษาเกาหลีพูดว่า끓이다ยำนั้นภาษาเกาหลีพูดว่า새콤하다 그리고ก็คือและกุ้งเงินแซอูรึนตึดเทโอกุ้งนั้นในภาษาเกาหลีก็มีความหมายว่าแซอูนั่นเองนะคะทั้งประโยคก็จะได้ว่าต้มยำกุ้งนั้นคำว่าต้มภาษาเกาหลีคือ끓이다ยำนั้นภาษาเกาหลีคือ새콤하다และกุ้งก็หมายถึงคำว่าแซอูในภาษาเกาหลีนั่นเองค่ะ그래서 똠얌꿍은 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프라는 뜻을 가지고 있어요. 그래서ก็หมายถึงดังนั้นนะคะต้มยำกุ้งคำว่าต้มยำกุ้ง새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프ก็คือซุปที่ต้มหรือเคี่ยวจนได้รสชาติเปรี้ยวๆ그래서 똠얌꿍은 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프라는 뜻을 가지고 있어요. 그래서หมายถึงดังนั้นคำว่าต้มยำกุ้ง ก็หมายถึงแซอูรึนหนออใส่ กุ้งเข้าไปนะคะ 새콤한 맛이 나게 แล้วก็ได้รสชาติ 그래서หมายถึงดังนั้น ต้มยำกุ้ง คำว่าต้มยำกุ้งนั้น 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프 끓인 스프 ก็คือซุปที่เคี่ยวหรือต้มนะคะ 새콤한 맛이 나게 ให้ได้รสชาติเปรี้ยวๆนะคะ 새우를 넣어 แล้วก็มีการใส่กุ้งเข้าไปด้วยนะคะ ดังนั้นคำว่าต้มยำกุ้งจึงมีความหมายว่าซุปที่ใส่เนื้อกุ้งและใส่เครื่องต้มยำลงไปจนมีรสชาติเปรี้ยว สามารถหาซื้อซุปก้อนเครื่องต้มยำได้นะคะ แต่สำหรับคนไทยแล้ว คนไทยนิยมปรุงด้วยการใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาว น้ำปลา และพริกขี้หนูด้วยค่ะ ยายบินก็เลยพูดต่อไปค่ะว่า อ่า คุรกุนโย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 세계적으로 인정해주는 요리인데 왜 많은 한국 사람들이 똠양꿍이 안 좋아하는 거죠? 세계적으로 인정해주는 요리 หมายถึงอาหารที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก 인데 แต่ 왜 ทำไม 많은 한국 사람들이 คนเกาหลีหลายๆคน ต้มยำกุ้งนี้ 안 좋아하는 거죠 จึงไม่ชอบต้มยำกุ้งนะคะ รวมทั้งประโยคก็จะได้ว่า ต้มยำกุ้งเป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก แต่ทำไมนะ คนเกาหลีหลายๆคน จึงไม่ใคร่ชอบทานต้มยำกุ้งก็ไม่รู้นะคะนะคะ ยันยงก็เลยตอบว่า ต้มยำกุ้งเอมาเซซอโด 쓰고 시고 달고 짜고 매운 여러 가지 맛으로 음식이 화려해요. ต้มยำกุ้งเอหมัดนะคะ ก็คือรสชาติของต้มยำกุ้งนั้น มีรสอะไรบ้างนะคะ ยันยงอธิบายว่า ซึโกก็คือรสขม ชิโกแปลว่ารสเปรี้ยว ทัลโกแปลว่ารสหวาน จาโกแปลว่ารสเค็ม แมอุนยอรอกาจิหมัด ก็คือ แล้วก็มีรสเผ็ดด้วยนะคะ มีรสอันหลากหลายดังที่กล่าวมานะคะ ก็เลยทำให้อึมชิกิฮวารอเอโอเป็นอาหารที่มีรสชาติอันหลากหลายนั่นเองนะคะ รวมทั้งประโยคก็จะได้ว่า ต้มยำกุ้งเป็นอาหารที่มีรสชาติหลากหลาย มีทั้งรสขม รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม และเผ็ดรวมๆกันนะคะ 이러한 여러 가지 맛 때문에 거부감을 가지는 한국 사람이 많이 있을 거예요. 이러한 ก็คือเช่นนี้นะคะ 여러 가지 맛 รสชาติอันหลากหลายนะคะ 이러한 여러 가지 맛 รสชาติอันหลากหลายเช่นนี้นะคะ 거부감을 가지는 한국 사람 ทำให้คนเกาหลีเกิดความรู้สึกไม่ชอบนะคะ 많이 있을 거예요 หลายๆคนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งประโยคก็จะได้ว่าเพราะรสชาติอันหลากหลายเช่นนี้ จึงอาจทำให้คนเกาหลีรู้สึกไม่ชอบต้มยำกุ้งก็ได้นะคะ 특히 똠양꿍에 들어있는ผักชี나 레몬그라스와 같은 향신료 때문에 못 먹는 것 같아요 นะคะ 특히ก็แปลว่าโดยเฉพาะ ต้มยำกุ้งเอ들어있는สิ่งที่เข้าไปในต้มยำกุ้งก็มีผักชีนะหรือเลมอนกลาสก็คือใบมะกรูดนะคะ ว่าขัดทึน향신료เครื่องเทศนะคะ 때문에เพราะ 못 먹는 것 같아요ดูเหมือนไม่สามารถจะรับประทานได้นะคะก็รวมทั้งหมดก็จะแปลว่าโดยเฉพาะที่คนเกาหลีทานไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเครื่องเทศ ที่ใส่ในต้มยำกุ้งอย่างเช่นผักชีหรือใบมะกรูดก็ได้ นะคะ 물론 태국인 중에도ผักชี를 못 먹는 사람들이 많아요. 물론แปลว่าแน่นอน 태국인 중에도คนไทยในบรรดาคนไทยทั้งหลายนะคะเช่นเดียวกันผักชี ก็คือผักชีนะคะ 못 먹는 사람คนที่ไม่สามารถทานผักชีได้ 많아요ก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งประโยคก็จะได้ว่าแน่นอนที่มีคนไทยจำนวนมากที่ ไม่สามารถทานผักชีได้เช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะยันยงก็อธิบายต่อไปว่า 그래서 한국 사람들이 맛있는 똠양꿍을 먹고 싶다면 종업원한테ผักชี와 레몬그라스를 미리 빼달라고 하면 돼요. 그래서หมายถึงดังนั้น 한국 사람들이แปลว่าคนเกาหลีทั้งหลาย 맛있는ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งที่อร่อยอร่อย 먹고 싶다면ต้องการรับประทานแล้วแล้วก็ 종업원한테แก่ พนักงานเสิร์ฟผักชีวะเลมอนกลาสรึนมิริแป้ทลาโกให้เอาผักชีและใบมะกรูดออกไป ก็ฮามยอนเทโอนะคะให้บอกก็ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรวมทั้งประโยคก็ได้ว่าดังนั้นถ้าหากคนเกาหลีต้องการรับประทานต้มยำกุ้งที่ อร่อยอร่อยแล้วแล้วก็ ให้บอกพนักงานเสิร์ฟว่าไม่ใส่ผักชีและใบมะกรูด เยบินก็เลยตอบกลับไปว่าอ่า 그런 방법이 있군요 อ่าก็คืออ๋อนั่นเองนะคะ
ที่นี่
그런 방법ก็คือวิธีเช่นนั้นนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
있 군요 ก็มีด้วยนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
รวมทั้งหมดก็จะได้ว่าอ๋อ วิธีเช่นนั้นก็มีด้วย
ถนนศรีอยุธยา
นะคะ
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
นี่ก็เป็นประโยคทิ้งท้ายของเยบินนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะได้รับฟังบทสนทนาเกี่ยวกับต้มยำกุ้งไปแล้วนะคะคราวนี้
ที่ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท เอ็มโออีเรดิโอไทย ดอทเน็ต
ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนายาวๆนี้กันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
다음 요리는 우리 똠얌꿍에 대해서 알아볼까요?
네, 좋아요.
똠얌꿍은 세계 요리 중에 손가락 안에 드는 태국 전통 요리라고 할 수 있어요. 똠얌꿍에서 똠을 끓이다, 얌은 새콤하다, 그리고 꿍은 새우를 뜻해요. 그래서 똠얌꿍은 새우를 넣어 새콤한 맛이 나게 끓인 스프라는 뜻을 가지고 있어요.
아, 그렇군요. 세계적으로 인정해주는 요리인데 왜 많은 한국 사람들이 똠얌꿍이 안 좋아하는 거죠?
똠얌꿍의 맛에서도 쓰고 시고 달고 짜고 매운 여러 가지 맛으로 음식이 화려해요. 이러한 여러 가지 맛 때문에 거부감을 가지는 한국 사람이 많이 있을 거예요. 특히 똠얌꿍에 들어있는 박쥐나 레몬그라스와 같은 향신료 때문에 못 먹는 것 같아요. 물론 태국인 중에도 박쥐를 못 먹는 사람들이 많아요. 그래서 한국 사람들이 맛있는 똠얌꿍을 먹고 싶다면 종업원한테 박쥐와 레몬그라스를 미리 빼달라고 하면 돼요.
아, 그런 방법이 있군요. ค่ะสำหรับไวยากรณ์ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ คือคำว่าสามารถค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับคำว่าไม่สามารถไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักวิธีการใช้คำว่าสามารถกันค่ะคำว่าสามารถในภาษาเกาหลีนะคะ ก็มีคำว่า 을 수 있어요 และ 리을 수 있어요 วิธีการใช้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าคำกริยาที่นำมาใช้กับคำว่าสามารถนี้มีตัวสะกดหรือไม่นะคะ ถ้าหากคำกริยาตัดดาออกแล้วมีตัวสะกดนะคะ ก็ให้ใช้คำว่าสามารถที่เป็นภาษาเกาหลีว่า 을 수 있어요 และถ้าหากคำกริยาที่ตัดดาออกแล้วไม่มีตัวสะกด ก็ให้ใช้คำว่าสามารถที่เป็นภาษาเกาหลีว่าริอึนซูอิซอโยและริอึนในที่นี้ก็คือตัวลอลิงในภาษาไทยนั่นเองค่ะ เราจะมารู้จักคำว่าสามารถแบบที่คำกริยาตัดดาออกแล้วมีตัวสะกดกันก่อนเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า มอกตะ มอกตะ แปลว่ากินนะคะ คำกริยาตัวนี้ตัดดาออกแล้วก็จะเหลือคำว่ามอก มอกมอกนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกด ให้ใช้คำว่าสามารถ ภาษาเกาหลีคือคำว่าอึลซูอิซอโยต่อหลัง รวมกันก็จะได้ว่า 먹을 수 있어요 먹을 수 있어요 แปลว่าสามารถกินได้ หรือพูดสั้นๆว่ากินได้นั่นเองค่ะ คำว่าอิปตะภาษาไทยหมายถึงสวม ถ้าจะพูดคำว่าสามารถสวมได้ อิปตาตัดดาออกก่อนนะคะ คำว่าอิป มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสามารถภาษาเกาหลีคืออึลซูอิซอโยต่อหลัง รวมคำทั้งสองเข้าด้วยกันก็จะได้ว่า 입을 수 있어요 입을 수 있어요 ก็คือสามารถสวมได้ หรือพูดสั้นๆว่าสวมได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พกตา พกตา แปลว่าผัดนะคะ บวกกับคำว่าสามารถนะคะ ภาษาเกาหลีคือคำว่าอึลซูอิซอโย พกตาตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือคำว่าพก บวกกับอึลซูอิซอโยก็จะได้ว่า 복을 수 있어요 복을 수 있어요 แปลว่าสามารถผัดได้นะคะ หรือผัดได้นั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ เราจะมารู้จักกับคำว่าสามารถแบบที่คำกริยาตัดดาออกแล้วไม่มีตัวสะกดนะคะ คำว่าฮาดา แปลว่าทำนะคะ ตัดดาออกแล้วก็จะเหลือคำว่าฮา ฮาไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสามารถ ภาษาเกาหลีคือคำว่าริอึนซูอิซอโยต่อหลัง รวมกันก็จะได้ว่า 할 수 있어요 할 수 있어요 แปลว่าสามารถทำได้ หรือแปลสั้นๆก็คือทำได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า มาชิดะ มาชิดะ แปลว่าดื่มนะคะ ตัดดาออกแล้วจะเหลือคำว่ามาชีพยางค์สุดท้ายคือคำว่าชีไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสามารถภาษาเกาหลีคือริอึนซูอิซอโย รวมทั้งสองก็จะได้ว่ามาชิลซูอิซอโย มาชิลซูอิซอโย แปลว่าสามารถดื่มได้หรือดื่มได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าทือชิดะ ทือชิดะ มีความหมายว่ากินก็ได้ ทานก็ได้ ดื่มก็ได้นะคะ คำนี้เป็นคำที่มีความหมายหลากหลายนะคะ คำนี้ตัดดาออกแล้วก็จะเหลือ ว่า ทืชี ทืชี คำว่าชีพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสามารถภาษาเกาหลีคือ 리을 수 있어요 ต่อหลัง รวมทั้งสองเข้าด้วยกันก็จะได้ว่า 드실 수 있어요 드실 수 있어요 แปลว่าสามารถทานได้ สามารถดื่มได้นั่นเองค่ะ ทบทวนให้คุณผู้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คำว่าสามารถภาษาเกาหลี คือคำว่า 을 수 있어요 และ 리을 수 있어요 ถ้าคำกริยาตัดดาออกแล้วมีตัวสะกด ให้ใช้คำว่าสามารถคือ 을 수 있어요 แต่หากไม่มีตัวสะกด ให้ใช้ 리을 수 있어요 ซึ่งตัวริอึนตัวนี้ก็คือตัวลอลิงนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ ไม่ยากเลยทีเดียว อย่าลืมไปจดจำกันด้วยนะคะ
ช่วงแนะนำอาหารเกาหลี
ค่ะ และสำหรับช่วงแนะนำอาหารเกาหลีในวันนี้ ดิฉันขอแนะนำอาหารประเภทแกง ซึ่งภาษาไทยใช้คำว่าแกงเพียงคำเดียวแต่สำหรับในภาษาเกาหลีมีด้วยกันถึง สี่ คำด้วยกันค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่ากุก คำที่สองคือจิแก คำที่สามคือทั่ง และคำที่สี่คือคำว่าชอนโกล เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในบรรดาวิธีการปรุงอาหารของเกาหลีที่แบ่งออกเป็นประเภทหลักๆ คือต้มผัดแกงทอดนั้น อาหารประเภทแกงในภาษาเกาหลีมีอยู่หลายคำด้วยกันคือ กุก จิเก ทั่ง ชอนโกล ซึ่งแต่ละคำมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปดังต่อไปนี้ค่ะ กุก หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าซุป แบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือซุปน้ำใส จำพวกซุปน้ำกระดูก ที่มีการปรุงรสด้วยซีอิ๊วหรือเกลือชนิดที่สองคือซุปเต้าเจี้ยวที่มีการปรุงรสด้วยการใส่เต้าเจี้ยว หรือใส่น้ำพริกเกาหลีเข้าไปค่ะ ส่วนชนิดที่สามคือน้ำซุปที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ รับประทานพร้อมกันทั้งน้ำซุปและเนื้อ โดยปกติแล้ว กุกหรือน้ำซุปมักจะรับประทานด้วยกันกับข้าวสวย หรือบางครั้งคนเกาหลีก็อาจจะนำข้าวสวยใส่ลงไปในน้ำซุปและรับประทานด้วยเช่นเดียวกันค่ะคำว่าแกงคำที่สองคือคำว่าจิแกค่ะ จิแกเป็นแกงที่ใส่เนื้อสัตว์ ผักและอาหารทะเลลงไป แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊ว เต้าเจี้ยว น้ำพริกเกาหลี น้ำปลา หลังจากนั้นนำไปต้มหรือเคี่ยวให้ได้รสชาติที่อร่อย ลักษณะพิเศษของแกงประเภทจิแกอีกอย่างหนึ่งก็คือมักจะใส่หม้อดิน หรือ ภาษาเกาหลีพูดว่าตุกเปกีนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงทั้งหลายที่ใส่ลงไปได้รสชาติกลมกล่อม แถมยังเก็บความร้อนของอาหารเอาไว้ได้นานมากกว่าปกติด้วย ว่ากันว่าบนโต๊ะอาหารของคนเกาหลีนั้นมักจะมีกุกและจิเกวางอยู่เสมอ บางครั้งอาจจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็จริงแต่โดยปกติแล้ว มักจะไม่ขาดอาหารทั้งสองอย่างนี้พร้อมกันบนโต๊ะอาหารเกาหลีค่ะ แกงเกาหลีประเภทจิเกนั้นก็ยกตัวอย่างเช่น กิมจิจิเก หรือทูบูจิเกเป็นต้น ต่อไปค่ะ คำว่าแกงคำที่สามก็คือคำว่าทั่งค่ะ ทั่งเป็นแกงที่ปรุงโดยใช้เครื่องปรุงหลักอย่างผัก อาหารทะเล เนื้อสัตว์เป็นต้น ความจริงแล้วทั่งมีความหมายเช่นเดียวกันกับคำว่ากุก แต่ทั่งนั้นเป็นคำสุภาพของคำว่ากุกหรือน้ำซุปนั่นเองค่ะ คนเกาหลีรับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก แล้วก็ต้องมีกุกหรือน้ำซุปนี้รับประทานเป็นอาหารรองวางอยู่บนโต๊ะอาหารคู่กันกับข้าวสวยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าแกงคำที่สามก็คือคำว่าชอนโกล เป็นวิธีการปรุงอาหารตามประเพณีการปรุงอาหารของเกาหลี โดยมักจะใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เครื่องในที่หั่นแล้วเป็นเครื่องปรุงหลัก ปรุงด้วยกันกับผักชนิดต่างๆ ก่อนจะปรุงรสชาติให้อร่อย ส่วนน้ำซุปที่เหลือจากการรับประทานนั้นก็มักจะนำไปผัดกับข้าวรับประทาน อาหารที่มีคำว่าชอนโกลอยู่ด้วยกันนั้นก็คือ แกงเห็ดหรือภาษาเกาหลีว่าพอสดชอนโกลหรือแกงเต้าหู้ที่เป็นภาษาเกาหลีว่าทูบูชอนโกลนั่นเองค่ะ เวลาของรายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลีในวันนี้ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปดิฉันขอฝากคำศัพท์ที่อยู่ในบทสนทนาในตอนที่มีชื่อว่าต้มยำกุ้งนี้ไว้ด้วยกันทั้งหมดสี่คำด้วยกันค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่าแทกุกชอนทงโยรี แทกุกชอนทงโยรี ก็คืออาหารประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ คำที่สองค่ะ คำว่ากุริดะ กุริดะ แปลว่า ต้มค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่สาม คำว่าคุรอตกุนโย คุรอตกุนโย แปลว่า อย่างนั้นนี่เอง ต่อไป คำสุดท้าย คือคำว่า อินจอง อินจอง แปลว่า ยอมรับค่ะ ค่ะ วันนี้ เวลาก็หมดลงเพียงแค่นี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า ในรายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลี สำหรับวันนี้ 안녕히계세요 다음 주 또 만나요 แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต